เออนั่นล่ะฝากพี่ฝากน้องตัว
เอาสวัสดีครับอาจารย์สมหวัง
ว่าน ครับสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีค่
ไม่
ครับครับครับเว้ย
ะ ไม่
สวัสดี
อืม
คนออกหนีเหมือนเลยตัวนี้
พี่น้องเอฟซีนะ
อืมอืมครับเป็นยังไงเนาะเฮาพ่อใหญ่สอ
เน็ตมัน เน็ตมันตัด เน็ตมันตัดเพิ่นเลยหนี
เออ เออ
เน็ตมันหลุดไป
เออ
มาเด้อพี่น้อง
เอาพ่อพี่น้องเข้ามาเด้อ
เดี๋ยวนี้ครับ
เอา ของดีมาฝากแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องเคยร่ำเคยรวยนำกัน ก็ได้คิดฮอดกันเคยสร้างน้ำทำบุญนำกันก็ได้คิดฮอดกันสละละ
ครับ อืม
เฮ็ดจังใด
เฮ็ดคือเก่า
เออเออเฮ็ดคือเก่า
อืมเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดฮอดคือเก่า
บุญกุศลก็ต้องเฮ็ดกันมีลมหายใจ เออเทวดาให้สร้างคือเก่า <laughs> เทวดาบ่ให้บ่ได้สร้างเด้อ
แม่นคันเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้สร้างเนาะ
ว้าย เออ อาจารย์ก็มั่นใจแล้วเพราะว่าเฮาเกิดมาเฮา ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาถึงรางวัลที่หนึ่งก็ภูมิใจดีใจเด้ เออ คันเขาบ่ได้เจอเฮาเขาก็บ่ได้โชคดีรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาว่า
แม่น
นั่นแหล้วก็ถือว่าโอ้ถือว่าดี มีคนโชคดีนำรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจบาดดีในนิมิตในความฝันนี่ที่ ฝันว่าคนแปดศอกแม่
อืม
เขามาหา ไปกราบพระ นี่แหละไปกราบพระใหญ่อยู่ในโบสถ์ อืมไปกราบพระใหญ่ในโบสถ์
อืม
วันนี้เพิ่นนั่นว่า เอออย่าไปไสเด้อ เออ ให้ปักหลักอยู่นี่ละ เพี้ยเพี้ยเพี้ยในกำมือเนี่ยหกตัวเนี่ยหกตัวในกำมือเนี่ย
อืม
คันปักหลักอยู่นี่ยังไปสิให้ว่าจะดิ
ครับ
ว้ายทั้งนี้ก็ไปเฮ็ดกระท่อมน้อยใส่เล่นแล้วจะได้
อยู่ไสล่ะครับ
ว่าอยู่ตั้งภูเขาพุ่นแล้วแถวเขตเมืองเลยพุ่นแล้ว
เทิงภูเขา ครับ
ครับ อืมบรรยากาศดีก็ยังมันเป็นคลองน้ำไหลมาเลยเด้ นั่งภาวนาอยู่ตีสี่
ครับ
ปาดทูว่าซั่นรวยรวยรวยมา
อืม
เทิงสีทองเทิงสีเงินตัวเดียวดินี่ เออภูมิเจ้าที่
เทิง
หลายสี
เออ รวยรวยมาตีสี่นี่นั่งภาวนาอยู่หั่น
ครับ
เห็นเลยโอ้ยแม่นอีหลีคือเขาสิให้หกตัวอีหลีบอกความฝันอาจารย์ฝันว่าผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสองคนนี่ถือลอตเตอรี่ผู้หนึ่งสี่ใบ
ครับ
ผู้หนึ่งถือสองใบ
จ้ะ
เออแต่ว่าผู้ถือสองใบบ่บ่ได้บ่ได้ของบ่ได้ขอเงินเขาดิ ผู้สี่ใบก็เลยว่าเอามาจากสี่ล้านในเด้อซั่นจ้าว่าซั่นเขาว่า
อืม
อืม
เขาก็มานับเงินให้สี่ล้านพุ่นนี่ อือ
อยู่ในฝันบ่
อยู่ในฝันนี่นี่ อยู่ในฝัน <laughs>
ว่าแม่นอีหลีคือเป็นตาดีใจ
เฮ้ยมันก็สิเป็นอีหลีแล้วบัดนี้แหมเออเพราะว่าเขาบ่ให้หนีเนาะเขาให้อยู่หั่น
อ่า อืม
เออ
เดี๋ยวนี้ไปอยู่หันแม่นบ่
ก็เลยอยู่หั่นแต่ว่างวดก่อนเขาเขียนให้ เขาเขียนให้ หกตัวเลยดิ เออ
จุ่ม
เขาเขียนให้ เขาเขียนให้ เขาเขียนหนึ่งสองศูนย์ ตัวข้างหน้า เออบาดนี้ตัวข้างหลังนี่มันเขียนสี่ห้าสอง
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นก็ได้
เข้า
ตัว
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ลดลงมาแต้มหนึ่งเป็นสามหาสอง
เออ ก็ยังว่าเขาเขียนให้ก็เลยเสียว่าห่วย คันไปนอนอยู่หันเขาสิให้รางวัลที่หนึ่งอีหลีเนาะ คันไปเฮ็ดผงอยู่อยู่หัน พอเขามาเขียนให้ เขาบอกให้ไปนอนหัน ถือว่าถือว่าถือถือว่าในหวยที่เขาให้มานี่ เขาให้ให้เฮาเห็นแล้วทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อืม
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
แต่งวดนี้ท่านได้ไปละอาจารย์
เออ เอองวดนี้ก็ได้มาฝากอยู่
อืม
อืม
วันนี้ได้มาแล้ว
ได้หกตัว
ได้มาแล้วได้มาฝากอยู่เป็นความฝันงวดนี้
เป็นความฝันบ่อาจารย์
อาจารย์ก็ไปเฮ็ดไอ้อาสมไว้พุ่นเลย
อืม
ไปเฮ็ดภาวนาอยู่พุ่นเลยก็ว่าคันอยู่นี่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาโชคดีแล้ววันที่หนึ่งอีหลีเด้อว่าซั่นสิอยู่ให้ว่าซั่น เขามาเลย
ก็เลยไป เลยไปอยู่
ก็เลยไปอยู่ มาหาอีหลี อืม
อาจารย์เว้าความฝันสั้นๆให้พี่น้องฟังหนะครับ
เอางวดนี้อาจารย์ฝัน อาจารย์ก็ฝันเห็นผู้หญิงสองคน ฝันเห็นผู้หญิงสองคนนี่มันนับเงินจั่ว จั่วจั่วอยู่เข้ามาผู้หญิงสองคน อืม คือพร้อมสิให้เฮานะเขาว่า
ครับ
ว่าแต่อยู่ให้เขา
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้
เพิ่นบ่ทันได้ให้
โอ้นับให้เบิ่งซื่อ
นับให้เบิ่ง เออนับนับเงินให้จั่วจั่วจั่วให้เบิ่ง ว่าให้อยู่นี่เด้ออย่าไปไสเด้อว่าซั่น เออ เดี๋ยวสิเอาให้เพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าของดีในมือหกตัวนี่คนแปดศอกผู้นี้มา ผู้ชาย
อืม
สูงก็สูงว่านี่ ในหกตัวเพิ่นว่า <laughs> เออเอาวะคันแม่นอีหลีก็สิเป็นบุญเป็นกุศลหน่อยแต่ความฝันมื้อนั้นโค้งสุดท้ายเขามาย้ำว่าปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานนั่น อ้อมหนองสา ห้วยมันก็สองศูนย์ตัวว่าซั่นเด้อปั่นจักรยานแม่นบ่
อัน
แม่น
คันเฮาตีก็สองศูนย์
นี้เท้าเท้าความแม่นบ่ครับ
เออ บาดนี้ปึ๊บผู้ชายสองคนเข้ามาอีกเด้ อืม
งวดนี้อาจารย์
อืม
ตีเป็นตัวใดครับอาจารย์
งวดนี้นี่อาจารย์ตีผู้หญิงสองคนนี่คือสี่สอง ตีไว้คือสี่สองเลยผู้หญิงสองคน
สามตัวมีบ่ครับ
เออสามตัวก็มี บาดนี้ปึ๊บหลังจากนั้นมาก็ พ่อพ่อหลังจากนั้นมานี่ก็ ผู้ชายหมู่ หมู่คนนั้นนี่เคยฝันเห็นเพิ่น ฝันแล้วเขาหวยเขาสามตัว บ่ได้ฝันหลายปีเด้
เอางวดนี้เอางวดนี้อาจารย์
เอางวดนี้แล้ว
ตัวใดเป็นสามตัวอ่าสามตัวเป็นตัวใดครับ
มาฝันอีกแล้ว เออ งวดนั้นน่ะฝันบอกว่า งวดงวดก่อนนี่ฝันนี่สามตัวเลย เอาหมวดเจ้าอยากได้นี่ซื้อห้าสี่ศูนย์กับหกสี่ศูนย์เด้อคันหมวดเจ้าซื้อไปซื้อข่อยจักหกร้อยเด้องวดนั้นนะ
งวดนี้ครับอาจารย์ตัวใดสาม
เออ งวดนี้ก็ตีใส่ตัวนี้คือกัน
ตัวใด
เออ
อ๋อ
ตีใส่ห้าสี่ศูนย์กับหกสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์หก
ห้าสี่ศูนย์กับหก
กับหกสี่
สี่
สี่ศูนย์
ศูนย์ มีอยู่แค่นี้งวดนี้
เท่านี้
เออ
โอ้ จัง ๆ เลย
คันคันฝันลัทธิฝันจังซี่นี่ถือว่า
ห้าสี่
ถือว่าโอเคเลยพอเคยฝันได้สามตัว
เพิ่นบอกเป็นโตเลยตัวนี้
เออเคยฝันบอกสะได้ได้เป็นตัวจังซี่เลย
สองตัวมีบ่อาจารย์
เออ สองตัวก็มีครับแต่ว่าได้เลขที่เขียนมานี่เลขนี่เป็นเลขที่เขียนมานี่อืม
บอกให้พี่น้อง
เอาอยู่ในหันเลย
อืม
ฟังก็ได้อาจารย์สองตัวมีตัวใดนะครับ
อืม เออ
มีตัวใดแน่เนาะ
เออสองตัวก็ตีจากหันก็สิเป็นห้าศูนย์สี่ศูนย์เออแล้วก็เป็นสี่สอง
ห้าศูนย์สี่ศูนย์สี่สอง
กันกันผู้เฒ่ากันผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับเขามาหาสองคนนี่ผู้เฒ่าเขาบอกว่าสิให้หกตัวนี่
อืม
ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าสองคนคนแปดศอกก็เลยตีเก้าสอง
ครับ
เออเลยตีไว้เก้าสอง
อืม ผู้เฒ่าเป็นเก้ามาสองคนก็เป็นเก้า
อืม
สรุปแล้วมีจักคูจัก
สอง
ครับ
หางอาจารย์
อืมเออเลขอยู่นี่เลขสามตัวสิมีอยู่ประมาณในเล่าสี่หางเลขสามตัวครับแต่แต่ว่าเออเลขสามตัวสี่หางอาจารย์ก็ตัดออกจากหันละเอออาจารย์ตัดออกจากหันก็เลยเอาลองเบิ่งแต่ว่าเอ่อหอดมือใกล้ๆกันเขาก็คือเขามาย้ำคือว่าหันเนี่ยอาจารย์เด่นไปเด่นไปตัวเดียวคือสามศูนย์ดิ
เลขสามตัวสี่หาง ครับ
เออว่าหันแต่ว่าบัดบัดมือก่อนนี่คือปล่อยไปสองศูนย์โค้งสุดท้ายมันมาย้ำสองศูนย์สินี่
อืม
อืม
เออก็เลยบอกว่าเอาซื้อสามศูนย์ก็ซื้อสองศูนย์นำเด้อว่าซั่น <laughs> ผู้เฒ่าสองคนอย่าลืมหาสองสองหาเด้อกับเก้าสองสองเก้าผู้นี้
ครับ
อืม
เออผู้ชายมาหามายิ้มให้มันบ่ให้หนีไปไส
อืม
ครับ
เออมันว่าสิให้บ่ให้หนีไปไสหวยหกตัวในกำมือนี่คันอยู่ให้นี่เขาสิให้เลยก็เลยว่าอธิษฐานว่าเอาว่าซั่นว่าแต่ลูกศิษย์ลูกหาได้ซื้อที่สร้างวัดที่ผู้ข้าสิอยู่
อาจารย์
ครับ
สองสองหกกับสองสองเก้านี่มาจากไหนครับ
ว่าสองสองหกสองสองเก้านี่ก็คือผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าสองคน
อืม
อืมเขามาหาอาจารย์อาจารย์ก็เลยตีเลขเก้ากลายเป็นเลขหก
โอ้
ครับ
ปีน
เออปีนไว้เนี่ยจังน้อยแน่นะ <laughs> ปีนท้องไว้ให้แน่นะ
เปลี่ยนท้อง เปลี่ยนท้องให้
จ้ะ
เออก็เลยก็เลยเอาก็เลยเอาสองสองหกนำ
ครับ
เออสองสองเก้านำครับ
จ้ะ
อืม
กัน
อืม
กันไว้
แต่ว่าเลขที่เขียนไว้กับก่อนบวงสรวงนี่ไปบวงสรวงนี่มันไปบ่ถึงเป้าหมายไปบ่ถึงเป้าหมายเพราะว่ามันรถขึ้นภูบ่ได้
ครับ
รถอาจารย์ติด นี่ เลขบวงสรวงเลขไปบวงสรวงเลขไปเอา เลขไปบวงสรวงเขาให้สามศูนย์ว่างั้นแต่ว่าเขามาเนี่ยเขามาบอกโค้งสุดท้ายให้สองศูนย์ มันก็ถือว่าเขาแต่ว่าเขาเขียนไหนคือหนึ่งสองศูนย์
อืม
เอ่อสี่ห้าสอง มันเขียนให้หกตัวนะ
ครับ
อืมนั่นแหละ ทางวันนี้ก็ มีอยู่หันละ อืม แต่ว่าก็ไปภาวนาให้ เอ่อให้ให้เขาจังไว้ให้เฮา
ครับ
อืมพอใกล้เข้าพรรษาแล้วเด้ถ้าก่อนสิบสองล้านก็สิเข้าพรรษาเด้เขาถือกะ
อ๋อ
เขาถือนำสิบสองล้านน่ะ อืม
ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา อืม คิดว่าก็สิก่อนเข้าพรรษาอีกอยู่
ครับ
อืมเพราะว่าเทวดาเขาต้องการซื้อที่สร้างวัด
เทวดาต้องการสร้างวัด
ต้องการสร้างวัดต้องการให้สร้าง มานี่บ่แม่นว่าจังซี่เด้ อยู่บ่ยากคนคนมาถามขายที่ให้บัดนี้
อืม
ให้ในเด้อเนาะ
อืม
อืม
มาเน้นมาย้ำ
ตัวมักตัวชอบของอาจารย์ตัวใดครับเอาจับนิ่งๆไว้เลยครับ
ครับ อ่าที่มักที่ชอบอยู่นี่เนาะครับก็มีตัวขีดแดงๆกันล่ะพ่อพี่น้อง นี่ตัวเฮาชอบเฮามัก ครับ อาจารย์ก็ตัดออกจากนี่ละ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
เออ แต่ว่าอาจารย์ก็ไปภาวนาอยู่เทิงภูพุ่นเด้อพ่อพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าว่า สิให้ เขาเจ้าบอกว่าสิให้รางวัลที่หนึ่ง เออแม่นแม่นลำบากปานใดก็สิอดทน
ครับ
อืม เพราะว่าในนิมิตในความฝันก่อนที่สิให้ลูกศิษย์ลูกหาถึงรางวัลที่หนึ่งมันเคยฝันแบบนี้ เคยนิมิตจังซี่ นี่ ก็คิดว่าถ้าเขาถือสิบสองล้านนั่น เขาบอกให้ไปนอนอยู่ต้นไม้ใหญ่อยู่ป่าช้าว่าซั่น หกกับหกว่าซั่น
ครับ
เขาก็ยังให้อีหลีนะ ถือว่าเขาก็ได้ไปสร้างอยู่หั่นเลยนะ นั่นล่ะ
ตัวมักตัวชอบอาจารย์ตัวใดครับ
เอา ครับอาจารย์ก็มักกะที่ขีดไว้ดีเด้อพ่อพี่น้องก็คือสี่สอง อาจารย์ก็มักนะครับอ่า เพราะว่าฝันเห็นหมู่หมู่คนนี้ก็คือฝันเห็นย่ำใดนี่ หวยก็สิออกมีอยู่ก็คือห้าสี่ศูนย์หรือหกสี่ศูนย์
ครับ
ครับ เคยถือน้ำไหลอีกต่างหาก